ตอนแรกก็ว่าจะจบแล้วนะครับแต่ดูไปดูมาเรายังไม่ได้จบกันนะครับเพราะว่าลืมตีบอสนะครับผมแล้วก็เจ้าลิงโบคิโตะด้านหลังเนี่ยใน part ก่อนนะครับมันก็หายไปไหนไม่รู้ทุกคนก็เลยต้องมาเล่นกันใหม่เพราะบางคนเนี่ยก็ยังไม่ได้ดูคลิปเต็มที่เราเล่นเป็น Warden กันไปนะครับสำหรับลิงตัวนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวนะหนักตัวมาก ต้องเอาของทิ้งไปก่อน ตอนนี้จะมีท่านะครับก็จะมีท่าปาหินตอนนี้ปาเป็นลูกน้ำแข็งนะครับแล้วกด C จะเป็นการเหวี่ยงเดิมๆ 340,000นะก็ค่อนข้างแรงแล้วก็มีท่าต่อยท่าทุบนะแล้วแต่ว่ามันสุ่มไปทางไหน ท่าปาหินนี่เท่มากนี่อุ้ยปากระจายด้วยเหรอเนี่ย โห ดูเหมือนอัปเดตปะเนี่ย เมื่อก่อนมันไม่ได้กระจายนี่หว่าเฮ้ยบางตัวโดนเป็นล้านเลยเหรอ เอาเรื่องนะใช้ได้ครับใช้ได้ มาตอนนี้เราก็มารวมตัวเหล่า Warden เนี่ยแล้วก็สำหรับ Warchief พอเริ่มเกมใหม่มันก็ขี่ไม่ได้แล้วโชคดีผมได้เล่นมันไปแล้วครับสงสัยเขาทีมสร้างไม่ให้เล่นแล้วมั้งหรือยังไงก็ไม่รู้อาจจะต้องแบบเสกใหม่หรือเปล่านะเพื่อเล่นอีกรอบหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจวันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งภารกิจก็คือการตีบอสนะครับไปนี่เราก็จะมุ่งหน้าไปที่แท่นบอสด้วยลิงตัวนี้กันเลยแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าลิงตัวนี้มันจะเข้าไปตีบอสได้หรือเปล่าแต่ว่าไหนๆเอามาเล่นแล้วก็เอามาเล่นให้เต็มที่หน่อย เอาเลือดไปก่อน เลือดไป อุ้ยหิวเลือดสุดยอด ทำไปทำมาผมอัดเลือดไปหมดแล้ว <laughs> ลืมเติม damage ไปเลยก็ไม่สนนะครับเน้นเลือดไปก่อนนี่ ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน ปีนเขาได้นะเฮ้ยใช้ได้ ขึ้นมาได้สบายกระโดดได้ไหมตัวนี้ไม่สามารถกระโดดได้นะครับ ค่อยๆเลี้ยวเอา นี่แต่ขึ้นมาได้แล้วกันแหละอย่าดูถูกนะเว้ย แทนบอสก็มี2จุดนะครับ จุดตรงข้างล่างมันก็น่าจะมีมั้งข้างล่างบ้านเราอะแล้วก็จุดใกล้ๆกับ KP นะครับผมหรืออาจจะมี3ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอีกจุดหนึ่งผมก็ไม่ได้ดู เฮ้ยมันก็ไปลำบากเนี่ยพวกเราตัวใหญ่โดดลงด้านล่างดีกว่าอ๋อเลเวลยังไม่สุดเว้ยทางก็เติม damage ไปได้อีกก็ดิ ในตัวมี XP ป่ะอ๋อได้อีก21ขั้น damage ไป 16,000 นึกว่าจะจบแค่นี้เฮ้ยไม่ลอยด้วย ไม่ลอยก็เท่ากับว่าเรา ไม่โดน damage เวลาตกจากที่สูงเว้ยสบายว่ะ ใช้ได้เลยนี่อะไรในหัวเหลืองมาเลยอ๋อเดี๋ยว พอดีว่าก่อนจะมาถ่ายคลิปนี้เนี่ย มันมีโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งนะครับที่สมาชิกน่าจะดูกันไปแล้วก็คือ Ark Primal Annunaki นะครับก็จะมีการเติมเข้ามาเนี่ยมันก็มาเกิดรวมกันได้นะแต่ว่าใน mod นี้ตัวจะเกิดค่อนข้างน้อย มาทางนี้ก่อน เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบเดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวถ้าไม่ถึงเราก็วาร์ปไปให้ถึง <laughs> ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เอาลุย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  ใส่บิ๊กเบิ้มเหลือเกิน ถึงจะบิ๊กเบิ้มขนาดนี้แต่เลี้ยวหัวยากมากนะนี่แต่ทางนี้น่าจะไปได้ เสียงมันก็ค่อนข้างดังนะครับแต่คิดว่าเสียงผมน่าจะดังกว่ามันอยู่หน่อยนึง อ่ะมาถึงแล้วเว้ยโหตรงนี้เยอะจังวะเนี่ยเยอะจังวะเนี่ยโอ้โห พอจะจบนี่มากันเยอะเหลือเกิน โอ้ยอย่างนี้ก็ลงได้เหรอเอาลอยแล้วครับตอนนี้ ช่างมันผมไม่ลงตายก็ตาย มาเรียบร้อยอุ้ยตกจากที่สูงนี่ก็คือตายเลยครับมาส่งถึงที่พอดีไม่มีปัญหา วันนี้ก็เรานะครับจะเข้าไปตีบอสก็จะเป็นระดับเบต้าก็พอนะครับก่อนจะเข้าไปก็เดี๋ยวเราจะจับตัวรอบๆนี้นะไปลองหน่อยแล้วกันว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาครับจะสู้ได้หรือเปล่า หอกเตรียมมันหอกพิษก่อน ผมก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วก็อย่างหนึ่งมันมีเกาะวอชีฟ drop มาแล้วนะครับทุกคนเนี่ยดูค่าพลังครับ ผมก็ไม่ได้ดูเลยวันนั้น นี่ครับก็จะประมาณนี้น่าจะใส่ element ได้ด้วยปะ ใส่ได้ด้วยเหรอ เติมเข้าไปให้หมด จริงๆรู้สึกว่าเราไม่ต้องเติมเข้ามาอย่างนี้มันก็จะใช้ได้ผลอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยอุ้ย skill มาแล้ว skill มาแล้ว แล้วมันขึ้นอะไรเนี่ย <laughs> ขึ้นเป็นลูกฟักทองอยู่ข้างล่างนะครับนี่ท่าชาร์จ อุ้ย โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหขึ้นมาถึงนี่เลยเหรอโหดเกิน นะครับตรงนี้ก็ตกจากที่สูงได้สบายครับ นี่ชิว พุ่งได้ไกลมาก ไม่รู้ damage การต่อยไปเท่าไหร่เนี่ย อ่ะเราไปจับสัตว์ก่อนแล้วกันครับข้างหน้า มีคาโน่ตัวหนึ่ง อัลฟาเหรอ มีที่ขี่ปะเนี่ยเดี๋ยวเสียมันก่อน มันตั้ง40,000 กว่าวะ ไม่เอาว่ะค่าทิ้งผมอยากจะลองเอาตัวธรรมดาเข้าไปตีกับมันดูไม่อยากจะใช้ตัวโหดมากว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่า แต่อยากจะหาจับตัวแถวนี้ตัวมันก็ไม่รู้หายไปไหนกันหมด ผมว่ากลับไปเอาตัวธรรมดาที่บ้านมาบวกดีกว่ามั้ง อันนี้เก็บซากมาครับโอเค สำหรับคนที่ไม่อยากจะวิ่งมาเองก็ warp มาได้เช่นกันนะครับ ข้างหน้า Apex Carno สปาร์ต้าฟันดูดิกับเกาะวอชีฟนะครับดูดิว่าทน Apex ไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธผิดก่อน อันนี้กรงเล็บหนึ่งตัว กรงเล็บนี่น่าจะเอาเข้าไปลุยได้ ผมก็ไม่ต้องขี่หรอกลองดิ หุยหุยหุยเป็นล้านเลยว่ะ หุยแล้วก็เดี๋ยวนะอุ้ยตัวอะไรมาเต็มหมดเลยเนี่ยอ๋อเมื่อกี้ตอน tame ลิงผมเป็น God Mode อยู่อุ้ย Chaos Wyvern เฮ้ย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 ว้าวว้าวอุ้ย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 โชคดี God Mode อยู่แต่ไม่อยาก God อยากลอง แตกปะเนี่ย โอ้โหแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ เกือบแตกยา อุ้ยแต่เราแรงนะเนี่ย ดาบเราแรงมากเนี่ยโอ้ยดาบยังโหดครับ ดาบโหดหลุดๆไปเลยอุ้ยตาย โอ้โหโดนพลังจนตายจนได้ครับ พลังโหดใช้ได้เลยว่ะ อูแถวนั้นกลายเป็นเถื่อนไปเลยครับตอนนี้ จะไม่เอาตัวโหดไปก็น่าจะไม่ได้แล้วมั้ง เติมไพมอลมานี่บรรลัยเลยฮะ อะไรวะ ผมต้องเอาแรดอัลฟาผมไปมั้งเนี่ยแรดอัลฟานี้มันเข้าไปในสนามประลองได้ไหมเนี่ยกอบวอชีฟก็เอาไม่อยู่นะทุกคน โอเค แต่ดาบนี่ก็ถือว่าดีมาก งั้นเอาแรดอัลฟาเข้าไปบวกบอสสักตัวหนึ่งตัวเดียวพอ 1-1 ไปเลย ไหนๆก็ไหนๆก็แล้วนะครับ จุดเมื่อกี้น่าจะเป็นเสาเขียวหรือเปล่า ไม่เสาเขียวก็เสาฟ้าสองอย่าง เฮ้ยข้างบนนั้นเดี๋ยวนะมีวอชีฟอีกตัวหนึ่ง ตกลงวอชีฟมันมีกี่ตัวกันแน่วะ ผมงงมากแต่เมื่อกี้ตัวที่ผมเห็นตอนเล่นมันตายไปแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เราตายเมื่อกี้ไหมที่เดียวกันไหม น่าจะใช่แหละถูกแล้ว อ๋อนั่นไงโอเค งั้นเราใส่ของเข้าไปที่สนามกันเลยแล้วกันสนามบอสนะครับเอาทีละตัว โอเคตอนนี้ครบแล้ว อ๋อเดี๋ยวขาดบูทอีกอันนึงอ๋อนี่ปรับเราไปตีไซคอบก่อนแล้วกัน น่าจะตีได้แค่ทีละตัวนะครับมีระยะเวลาก่อนเข้าสนาม บอสที่30วินาทีครับ ไม่รู้ว่าบอสโหดประมาณไหนสำหรับคนที่เล่น Official Server ก็ใช้สูตรเดิมนะครับคิดว่าน่าจะชนะได้ส่วนผมมาก่อนเทพๆอย่างนี้ก็ชนะอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีปัญหาแน่นอนการชนะ ใครอยากจะลองแบบท้าทายก็ไปลองเอาตัว Official ไปตีดูแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับลองดูว่าเป็นไงบ้างโอเคเฮ้ยแรดผมมาได้ว่ะ ไซคอบอยู่นู่นครับ สงสัยได้มีทีเดียวแตกเนี่ยเลือด400,000เนี่ย <laughs> มึงแตกแน่ ความ <laughs> ทีเดียวครับไซคอบบอสแตกเลยชนะเลย อะไรเนี่ยงงมาก เดี๋ยวนะ มีแค่นี้เองเหรอ ให้หนังเยอะอยู่ ไม่คิดจะ drop อะไรให้กูเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคประมาณนี้นะครับไซคอบ อ๋อนี่มันมีของนี้ ข้างในมีของสีเขียว มีหัวมันมาให้อ๋อโอเค แล้วก็มี element ให้200อ๋อประมาณนี้ครับ ไม่มี buff บอสด้วยครับผมก็คือจัดการได้เลยเราต้องเอาที่แขวน artifact มาสักหน่อยมันเรียกว่าอะไรว่า holder หรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ หรือว่า trophy อ๋อนี่ trophy mount นี่แหละเดี๋ยวเราจะกลับไปแขวนหัวมันครับ ตัวนี้ก็น่าจะ craft ได้เลยนะถ้าเรามีซีเมนต์มา trophy mount อ๋อของผมน่าจะอยู่ในตัวลิงกันแหละซีเมนต์อะไม่แน่เดี๋ยวต้องไปดูก่อนแต่ถ้าไม่มีในลิงก็น่าจะมีในบ้านนะครับมาแล้วที่เดิม เมื่อกี้ลิงมันตายอยู่เดี๋ยวนะน่าจะอันนี้แหละ ใช่ไหมน่าจะใช่ครับ ซีเมนต์ไม่มีแสดงว่าซีเมนต์น่าจะอยู่ในตัวอื่น เปิดมิติต่อเข้าไปตีเมดูซ่าอีกตัวนึงครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมดูซ่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราให้มันปล่อยท่าก่อนดีกว่ามั้ง ตัวเรามันโหดอยู่แล้วจะได้ดูว่ามันมีท่าอะไรกันบ้างเผื่อคนเล่นครั้งแรกนะครับจะได้ดูเป็นแนวทางกันด้วย และตัวนี้เอาอยู่สบายอยู่แล้วชิวๆ ว่าแต่ว่าเกาะเราเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนของวอชีฟตัวเก่าอะไรมันออกแนวเหมือนกับ Primal Fear มากกว่านะเฮ้ยแต่เท่นะมีขยับอะไรด้วยอลังเลยครับ เหมือนจะเข้าไปที่วิหารอะไรสักอย่างนึง มาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหมันดูมืดมาก แล้วเมดูซ่าอยู่ทางไหนอะ เราต้องเดินทางกันไปอีกนิดนึงมั้งเนี่ย ไปกัน โอ้บรรยากาศดีเลย มีพวกไซคลอปนะครับโดนแช่แข็งเป็นหินเอาไว้ด้วย มันอยู่ตรงนู้นเหรอ อยู่ไกลเลยนะเนี่ย เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วแล้วเรามีโอกาสเป็นหินปะเนี่ยทุกคน โอ้ยังสวย ตัวยังใหญ่เฮ้ยอุ้ยยิงพลังยิงพลังครับมันยิงพลัง โอ้ยอู้อ๋อนี่พอมันใช้เสียงคำรามนะครับเราจะมึนครับ อุ้ยแล้วยิงหนามมา ยิงหนามมาได้ครับ เดี๋ยวนะตอนนี้มันเกิดปัญหาคือผมไม่สามารถ ต่อยได้แล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมไม่สามารถต่อยได้ damage มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรืออย่าบอกนะว่า element หลุด element หลุดไปเลยเหรอใช้ท่าไม่ได้เฉยเลย เมื่อกี้กะว่าจะต่อยมันหน่อย ได้ไหม ไม่ได้ เลือดมาเท่าไหร่เนี่ย เลือดเมดูท่าอยู่ที่ 320,000นะครับ ที่ระดับแกมมาครับทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะเก็บพวกงูนี้ก่อนสับเข้าไปทีละ 1.9 ล้าน แล้วก็ลองหมัด 200เนี่ยทุกครั้งที่มันใช้เสียงกรีดร้องทางรามนะครับเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่มึนงงติดสตัน แต่พวกนี้ตีผมไม่เข้าเลยเพราะว่าเกาะวอชีมันโหดมากนะครับ เฮ้ย หัวใจมาจากไหนหัวใจมาจากพวกล่างที่รักกันเหรอ อูเบอร์ลานิโอวอตคิว อูเบอร์ลานิโอไม่ใช่ของเรานี่หว่าหุยอุ้ยเจอแรดผมก็ไปเอาละได้เวลาคิดบัญชีแล้วน้องสาว พอกันทักที มัวแต่คำรามร้องอยู่นั่นเลย <laughs> เรียบร้อยเกมไปครับ ตรงนั้นมี supply ให้เหรอ โอ้บรรยากาศที่นี่มันกว้างเนี่ยคือน่าจะแบบต้องใช้กลยุทธ์เพื่อฆ่ามันเลยเนี่ยทุกคน มีเวลา1 นาทีครับเดี๋ยวจะเดินสำรวจดูก่อนว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างอ๋อมี หัวเมดูซ่ามาให้ด้วยครับอุ้ย แล้วก็นี่คือคนที่เข้ามาแล้วก็ไม่รอดนะครับโดนแช่แข็ง <laughs> น่าจะเป็นไอ้บ๊อบกับไอ้เจนแน่นอน เฮ้ยแต่บ๊อบมันรอดไปได้เลยนี่จะเป็นตัวทั่วไปมากกว่าเนี่ยโดนแข็งกันยาวเลย แต่ผมไม่แข็งนะครับในเกมนะแต่ในชีวิตจริงก็แข็งอยู่เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละคนละเรื่องละเอ้ยฟาร์มได้ด้วยว่ะ ต้นไม้ในนี้ก็ยังโอ้โหมีวายให้เราฟาร์มเว้ย ดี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 ประมาณว่าถ้าเกิดว่ามาทำอะไรในนี้แล้วสู้ไม่ได้ของขาดจะได้ ฟาร์มของกันได้อะประมาณนี้นะครับกลับบ้านกันเลยไปดูว่าอุปกรณ์ที่ มันให้มาเนี่ยดูเท่หรือเปล่าเราต้องไป craft trophy มาก่อน trophy mount นะครับเพื่อมาแขวนหัวเมดูซ่ากับไซคลอป วันนี้ก็ถือว่าจบภารกิจแบบสมบูรณ์แบบเอาละสรุปเลยนะครับเมื่อกี้เกมมันหลุดตอนผม warp ตีเมดูซ่าผมเลยกลับมาหาไซคลอปด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้มีท่าตีครับแต่เสียศูนย์ ลองเราดิเราสวนเฮ้ย รู้สึกว่า ดาบเราที่เคยตีตัวอื่นเป็นล้านนะพอมาตีบอสมันเสียแค่นี้เองว่ะอ๋อยังไงก็ยังคงมี buff บอสอยู่ดีดีกว่าเนี่ย ตอนแรกนึกว่าไม่มี buff บอสอีกแต่ถ้าเอาไดโนเสาร์ตีถึงจะโดนเต็มๆครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นธนูของพวกเนี้ยลองดิ ลองเป็นธนูของมันดูนะครับแอนนูนากิเมทอน ลองอันนี้ก่อน ว่าเป็นไงบ้าง เอาละอุ้ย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 เอาบอสฮิวเลือดได้ด้วยอีก อุ้ย อุ้ยอันนี้ดอกอุ้ยอันนี้ของแอนนูนากินี่ยิงดอกเป็นพันเลยว่ะ ไปเข้าท่าเข้าท่า ทำไมบอสมึงฮิวเลือดขนาดนี้ไม่ได้โหดเกิน ลองลูกไฟดิ ไหนๆก็มาแล้วลองให้หมด ดูว่าบอสมันทนไม่ทนนะครับเปลี่ยนลูกไฟ อุ้ยลูกไฟเป็นหมื่น อุ้ย40,000โอ้ อุ้ยลูกไฟนูนากิอย่างโหดเลยครับโอ้โห โหดจริงครับอันนี้อุ้ย นี่ถ้าเอาน้ำแข็งยิงอัดไปอีกนี่มันไม่กระฉูดแล้ววะทุกคน เร็ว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 เดี๋ยวมันฮิว เดี๋ยวมันฮิว นี่เรียบร้อยเสร็จ ต้องมาฆ่าใหม่เฮ้ยแต่อย่างนี้มันกว่า เอาไดโนเสาร์มา คือถ้าเรามีธนูสัก2กระบอกนะเอาเป็นอันนึงน้ำแข็งอีกอันนึงนะครับเป็นไฟ เดี๋ยวผมเตรียมน้ำแข็งใส่ไว้ก่อนยิงใส่เมดูซ่าแล้วก็พอยิงเสร็จเปลี่ยนเป็นไฟเว้ย อ่ะ ว้าบอกด้านนอกเอาละทีนี้ไปต่อกับเมดูซ่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับด้วยการสู้ด้วยตัวเองครับทุกคนเอาละเข้ามาแล้วครับ ทีนี้ก็ต้องวิ่งไปด้วยตัวเองครับ มาแบบใช้ธนูอย่างนี้ก็ feeling ดีเลยนะผมว่า น่าจะได้อารมณ์เฮ้ยมันอยู่นู่น ยิงเปิดไปก่อน ลูกแรกไป 13,000 ครับลูกที่2เพิ่มขึ้นแรงขึ้น แต่ถ้าง้างไม่สุดมันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่าไฟน่าจะแรงกว่านะครับตอนนี้ ถ้ามันอยู่ไกลมันก็จะไม่ได้อะไรมากเลยเฮ้ยหลบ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  อุ้ยแต่ก็อึดใช้ได้เนี่ยอุ้ย40,000แล้ว เดี๋ยวมันชอบ ลดหัวลงมาครับ ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วหลบหลังเอ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนป๊าบอุ้ยเป็นแสน ป๊าบเป็นแสนเรียบร้อย โอ้โห ธนูอย่างมัน สุดยอด ได้แล้ว รอบนี้ขอเกมอย่าหลุดนะครับ เดี๋ยวเราออกไปเอง เราไม่ต้องวาร์ปนะครับผมเรารอเนี่ย1 นาทีนี่แหละเอาละเรากลับมาได้แล้วครับทุกคนเรากลับบ้านกันดีกว่า ขอให้อย่าหลุดเถอะรอบนี้นะครับผมจะได้ไปผลิต trophy แล้วก็วางกันได้ <laughs> ผมแบบรอตรงนี้มาเป็นชั่วโมงเนี่ยถ่ายซ้ำถ่ายซ้อน นะครับผมกลับมาแล้วนี่ก๊อตก็ยังอยู่นะครับสวยงาม โอเค ผมจะต้องเอาซีเมนต์ก่อน ซีเมนต์เฮ้ย ในนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมในนั้นของมันหายหมดเลยวะเนี่ยอ่ะซีเมนต์ได้มาแล้วครับทีนี้ เอา trophy เมาส์ แล้วก็มีไม้เอาละ จัดมา2อันนะครับเพื่อที่จะแขวนหัวไซคอปกับเมดูซ่า ตอนนี้นะครับบัลลังก์เราก็จะได้มีหัวครบอ่ะแขวนด้วยกันเลยก็ได้มั้ง นี่มังกรอยู่กลาง เดี๋ยวต้องเดินมานี้ กดผิดเมื่อกี้ลืม trophy นี่ อันนี้คือหัวไซคลอป หัวต่อไปนะครับเมดูซ่า นี่เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ทุกคนในหัวมันนี่จะเห็นหน้าตามันชัดมากแต่ว่าในศึกการประลองเนี่ยมันจะซ่อนนะครับ หน้าตาไว้หลังงูที่เหลืออยู่บนผมนั่นเองนะก็สำหรับในโปรเจกต์ ARK Annunaki Remake นะครับเราก็จะจบกันไว้เท่านี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยตามไปติดตามนะครับที่โปรเจกต์ใหม่ที่จะลงในเร็วๆนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ